สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิป สำหรับรถคลิก125นะครับที่ผมรถผมเองนะที่ผม ได้ทำชุดข้างไปนะครับผมแล้วก็ไปลองวิ่ง ก็ถือว่าได้ผลดีนะ จะเอาออกมาตรวจเช็คด้วยว่าไอ้ วิ่งยาวๆวิ่งหนักๆวิ่งเร็วๆเนี่ยสายพานมันจะแตกไหมเม็ดมันจะเสียไหมร่องเม็ดมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเอามาดูนะครับ แล้วก็ผมก็จะเปลี่ยนลูกปืนตัวนี้ด้วยนะ ลูกปืนตัว ลูกปืนคัดด้วยนะครับเนี่ยนะ มันแตกนะครับผมนี่เป็น ของแท้นะผมใช้ก็ของแท้ซื้อมาให้ลูกค้าก็ของแท้นะครับแล้วก็เปลี่ยนให้ตัวเองก็ของแท้เช่นเดียวกันนะ ของแท้ แท้ แท้แบบที่เขาขายเลยนะแท้ก็เป็นถุงสีเหลืองนะ อีกแท้หนึ่งนะแท้โรงงานก็เป็น ถุงสีใสๆขาวๆนะ ถุงแบบนี้แต่ว่าเป็นถุงสีใสๆอันนั้นเขาเรียกว่าแท้โรงงานนะผมเห็นเขาเรียกแบบนั้นแต่ว่าไม่รู้ว่าจริงไหมนะพี่นะ <laughs> นี่เรารอดูว่าจะมีส่วนไหนเสียบ้างนะครับในชุดข้างนี้นะฮะผมถอดก่อนนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีอะไรมีปัญหาหรือไม่นะ นี่ก็ ดำปกตินะครับนิดๆหน่อยๆ จะดูเหลี่ยม สายพานนะสายพาน ให้ดูสายพานก่อน ให้ดูเหลี่ยมชามก่อนนะ นี่น่าจะถึงแน่นอนนะครับ เหลี่ยมขึ้นกินสวยงามมากนะครับผม ถึงขอบเลยขอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่ามันจะฟัด ที่หน้าเครื่องหรือไม่นะเพราะว่าเรา ก็ไม่ได้ตั้งเยอะเท่าไหร่นะครับเอาแค่ ให้มันขึ้นขอบได้นี่แหละนะ อันนี้คือชามมันก็บีบ จนถึงขอบนะวิ่งอันนี้14องศานะ โอ้สวยงามมากนะครับดูแค่นี้สวยมากจริง ข้างนี้10 13นะข้างนี้12ถึง13ครับผม โอเคเดี๋ยวเราถอดดูนะ แต่เนี้ยลูกปืนเสียแน่นอนนะ ล้อหลัง เนี่ย เนี่ย เสียแน่นอน ลูกปืนแตกนะ เอาใหม่ โอเคเดี๋ยว ถอดก่อน ถอดมาวิเคราะห์ทีละตัวนะครับ ว่าตัวไหนทำตรงไหนไปบ้างนะครับเดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนะ แน่นจริงๆแน่นจริงๆนี่ก็19นะ มีหลายคนนะว่าเป็นบล็อกอะไรนะเป็นบล็อกไฟฟ้า น่าจะสี่หุ่นนะ สี่หุ่นนั้นเป็นหัวเล็กๆเองนะ ตัวนี้นะฮะ แต่กำลังดีนะกำลังดีมากครับผมกำลังดีจริงๆมีพลังมหาศาลเลยนะฮะ เทียบเท่าปั๊มลมนะครับ หรือแรงกว่านะฮะ ในระดับเดียวกันนะ เบอร์เล็กๆนี่ก็ มีเขม่า บ้างอยู่นะตอนนี้ผมกัดลายปกติแหละไม่ให้มันเอียดๆนะ ก่อดีมากครับผมเนี่ยนะ กัดเองแบบเนี้ย นะ มาดูใกล้ๆมาดูขอบนี่นะ ปีนถึงขอบแล้วนะครับนี่นะ ถ้าวิ่งอย่างช้าสุดผมก็อยู่ตำแหน่งดำๆนี่แหละ อย่างเร็วก็ถึงขอบด้านบนนี่เลย เนี่ย โอเคนะถือว่าได้อยู่ นี่ทำมือนะนี่นะสังเกตได้นะครับ นะ ตรงนี้ชามใบพัดนะ โอเค คัดออกมาก่อน ตรวจสอบสายพานกันหน่อย สายพานมันก็มีรอยบีบเยอะอยู่นะครับ ดูจากการ แอ่นตัวของมันนะ มันเป็นยางนิ่มๆนะเนาะ นี่นะ มันจะแอ่นแบบนี้เนาะ โดดบีบนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ย สังเกตได้ว่ามันจะมีความแอ่นของมันอยู่นะครับ ถ้ามันกรอบเมื่อไหร่มันก็คงแตกอะนะ ปกติดีนะครับ สายพาน เดี๋ยวมาดูเม็ด กันบ้าง แน่นจัง อันนี้มันวิ่งได้จริงๆ ก็เลยพูดให้ฟังนะครับ เผื่อใครเอาไปทำตามนะครับ เป็นแนวทางนะครับผม ไม่ออกเลย ไม่หล่น เอาไม่ออก วางมาก่อน แน่นดีจัง โอ้โห แน่นมาก ออกมาสิครับ แน่นมากครับผม แน่นจริงๆ นี่นะฮะ เอาออกมาแล้ว เดี๋ยว เม็ดก็ ดูขอบนี่ก่อนว่ามันขึ้นมาถึงไหมนะ น่าจะขึ้นถึงอยู่นะ โอ้โห นี่นะ ขาวๆนี่นะครับ นี่นะครับ เม็ดมันปีนมาถึงนี่เลยมองเห็นสีขาวๆไหม นี่นะ อันนี้ไม่ได้ขัดเลยนะ ออกถอดมาตะกี้เนี่ย องศาเหลี่ยมมันได้มันขึ้นดีจริงนะ นะ นี่นะ เนี่ย โอ้ขึ้นถึงขอบนี่เลยนะ สังเกตได้เลยเนี่ย นะ โอเค ด้านนี้ถือว่าผ่านนะ นี่ผมก็จะ กำแล้วก็วางเลยนะ ไม่รู้เบอร์ไหนละจำไม่ได้ เดี๋ยวค่อยชั่งวัดกันใหม่นะนี่ก็ ผมจะทำไว้ประมาณนี้นะครับผมเนี่ย อันนี้หนาประมาณ ไอสันนี่นะหนาประมาณ1 มิลนะครับเพื่อไม่ให้สายพานมันหล่นลงมาข้างล่างนะมันจะได้ไม่สะบัดนะ มองไม่เห็นภาพอีกเนี่ยนะฮะ คือผมจะให้สายพานมันอยู่ตำแหน่งเนี่ย นะครับ ถ้าหากว่าเราปาดเรียบลงมาเลยเนี่ย สายพานมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะสายพานจะมาอยู่ตรงนี้ แล้วมันจะฟัดปุ๊บปั๊บตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับนะครับแต่ว่า ผมบังคับให้มันอยู่ตำแหน่งนี้นี่นะฮะมันอยู่ได้อยู่นะครับ มันจะไม่ฟัดเลยนะครับแล้วก็วิ่งดีมากนะออกตัว เนี่ย จะไม่มีเสียงอะไรมันจะเงียบดีนะครับ ชามก็เป็นฝีมือผมเองนะผมใช้รถมอเตอร์ไซค์นี่แหละทำเอานะครับ ปั่นเอานะแล้วก็ตัวนี้ก็ใช้ตะไบถูเอาให้มันเรียบนะฮะ ถือว่าใช้ได้นะ โอเคนะครับผม นี่14 องศา ชามใบพัดเนี่ย ชามใบพัดเนี่ย13 องศานะฮะประกบกันก็จะอยู่ มานี้เดี๋ยวเอาไม้บรรทัดมาวัดให้ดู นี่นะ เดี๋ยวเรามาประกบกันนะครับว่ามันจะได้ความหนาประมาณเท่าไหร่กะเอาเนาะ มือบีบเอา กบไม่ได้นะ คร่าวๆนะ 20 19นะครับผมได้19 มิลนะ ความห่างจากนี่จากตัวนี้มาถึงตัวนี้เนี่ยช่องว่างเนี่ย ข้างบนเนี่ย19 มิลนะครับผม19 มิล ไม่ถึง20 มิล19 19เนี่ยได้19นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูฝาประกบกันบ้างทีนี้ นี่นะ ฝาประกบก็ กันไม่ให้มันกินเม็ด วิ่งเร็วๆแล้วเอาเม็ดมาดูหน่อยนะ นี่นะครับ โอเคนะได้อยู่นะครับ นี่นะฮะรอยเม็ดมันปีนขึ้นมาถึงนี่นะครับ นี่นะถึงขอบนี่แหละ เลยขอบมาด้วยซ้ำนะมองเห็นเลยนะครับเนี่ยนะฮะ นี่นะรอยเม็ดมันหมุนนะ เห็นไหม นี่นะครับ รอยเม็ดมันหมุนอยู่ตรงนี้นี่บนนี้เลยนะ เงาเงาเลยแหละนะ มันมาขึ้นมาให้จริงด้วยนะ ด้านบนสุดนะครับนี่นะ มันมานะครับ ก็อันนี้ผมก็ประมาณนี้นะครับก็คือว่า ก็มีคอมเมนต์พี่คนหนึ่งก็บอกมาว่าที่ผมทำคลิปลงไป บอกว่า ทำไอ้ตัวเนี้ยฝาประกบเม็ดเนี่ยไม่ให้มันกินเม็ด ทำยังไงใช่ไหมผมก็ เชื่อมมาแบบนี้แหละแต่ทีนี้เนี่ยพี่คนหนึ่งเขาบอกว่า แค่พี่ ขัดตรงนี้ออกใช่ไหมตะไบถูตรงนี้ตะไบของเดิมอะตะไบลบคมหน่อยมันก็หาย อ๋อมันได้ เฉพาะในการขูดนิดเดียวนะครับแต่ถ้าขูดออกเยอะๆนะครับขูดออกเยอะๆเนี่ย ขูดออกเยอะๆเนี่ย มันกัดเม็ดแน่นอนครับผมมันจะกัดเม็ดแน่นอนนะครับ นี่ก็ขอบคุณคุณพี่มากนะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับผม อันนี้ก็ผมก็รับฟังทุกคอมเมนต์นะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้แต่อย่าด่านะครับผม อย่าด่านะครับคอมเมนต์มาดีอยู่นะครับ นี่ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับอันนี้ก็ ถือว่าโอเคนะเนี่ยผมทำต่อยื่นออกมามันอาจจะไม่สวยหรอกแต่ว่ามันใช้งานได้จริงอ่ะไม่ให้มันกัดขอบเม็ดแล้วก็ ตอนวิ่งเร็วๆช่วงปลายมันจะได้วิ่งไม่สะดุดนะครับถ้ามันไม่กัดเม็ดมันก็น่าจะลื่นกว่าปกตินะฮะแล้วก็วิ่งดีด้วยนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูกันนะครับผม ลองเล่นๆได้นะครับนี่เอาไปเชื่อมเพิ่มแล้วก็แต่งให้มัน โค้งหน่อยนะนี่นะ โอเคนะครับในการ ตรวจเช็คของผมก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้นะใช้ได้ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับในการตรวจเช็คสเปคนะครับสเปคที่ผมทำ ล่าสุดนะครับเนี่ยทำล่าสุดเนี่ยได้ ชุดข้างชุดเนี้ยได้ความเร็วอยู่ที่120น่าจะ125นะครับ ถ้าดันยาวๆน่าจะได้ ถึง130นะผมว่านะ ดันยาวๆไหลยาวๆเลยนะน่าจะได้130น่าจะได้อยู่นะครับผม รถลูกเดิมท่อเดิมนะครับ ลูกเดิมท่อเดิม เดิมหมดนะครับ ไม่เดิมแต่หัวฉีดกับสายน้ำมันนะฮะสายน้ำมันไม่เดิมนะ สายน้ำมัน แล้วก็หัวฉีดเป็นหัวฉีด PCX นะครับผม PCX 150 นะ โอเค ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ่ายให้ดูนะครับวิเคราะห์แล้วก็มาดูสายพานด้วยนะว่า มันจะแตกหรือไม่นะครับผมนะฮะ เดี๋ยว ไอ้ที่มันดังตรงลูกปืนเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนนะครับผม คลิปถอดลูกปืนนี่ผมทำไปเยอะแล้วนะครับก็อันนี้อาจจะไม่ได้ทำกันแล้วกันนะ นี่อาจจะตอกออกเปลี่ยนเองนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนสปริง ไม่แน่นะครับอาจจะถ่ายให้ดูอยู่นะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปตัวนี้ต่อไปกันแล้วกันนะตัวนี้เนาะ โอเคเราถ่ายให้ดูอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ มันจะได้ไม่สับสนนะครับคลิปใครคลิปมันจะได้แยกๆกันไปนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ไปแล้วนะครับไปก่อน วันนี้ซ่อมแซมรถทั้งคันนะครับ ถ่ายให้ดูอันละนิดอันละหน่อยไปนะครับผม